เฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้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 ลูกทางไหนหาทางออกไม่ถูกแล้ว เฮ้ยเราหลงทางแล้วเนี่ยเฮ้ยมันอุโมงค์ฮอบบิทนะเนี่ย ไปไหนไปไหนเฮ้ยออกมาแล้วไปเลยไปโผล่ทางไหนเนี่ย เฮ้ยมาโผล่ทางนี้แล้วโอ้โหบ้านฮอบบิทอ่ะ
Kopcoor Family
นี่เราไปขึ้นตรงนี้ไหม อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ประตูอะไรเนี่ยไปดูซิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นกำแพงอย่างเงี้ย มันเป็นประตูลับไหมเนี่ยลูก แม่เปิดดูซิเปิดได้ไหม อ้าว มันเป็นเขาวงกต ระวังระวังนะลูกระวังนะ ระวัง ระวังเราหาทางออกไม่ได้นะระวังหลงนะ ไปทางไหนดีไปทางไหนดีไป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  ไปให้พี่คอปเตอร์นำทางพี่คอปเตอร์นำทาง เราจะไปเจออะไรเนาะข้างหน้าเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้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 ลูกทางไหนหาทางออกไม่ถูกแล้ว เฮ้ยเราหลงทางแล้วเนี่ย เราหลงทางแล้ว เราหลงทางแล้ว เอาไปทางไหนดี ไปทางไหนดี
เรามาใส่
ไปทางไหนดีเฮ้ย มาเจอเฮ้ยมามานี่มานี่มาต้องผ่านด่านก่อนเถอะเต้า ต้องผ่านด่านแล้ว เร็ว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  มาต้องผ่านด่านให้ได้มา มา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  มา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  โอ้เก่งมากครับโอ้โห นี่เก่งมาก โอ้ อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
เขาวงกตหรือเปล่า
เป็นเป็นบ้านฮอบบิทหรือเปล่าฮอบบิทคนตัวเล็กๆอ่ะตัวแค่ๆอ่ะลูก เฮ้ยมันอุโมงค์ฮอบบิทนะเนี่ย ไปไหนไปไหนเฮ้ยออกมาแล้วไปเลยไปโผล่ทางไหนเนี่ย เฮ้ยมาโผล่ทางนี้แล้วโอ้โห บ้านฮอบบิทอ่ะ ไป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 
อันนี้กันดีกว่า
มามาทางนี้กันดีกว่าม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 า นี่เราต้องผ่านไป อู้ต้นไม้บ้าน โอ้โห ต้นไม้บ้าน โอ้เราผ่านอะไรมาเนี่ย เราผ่านอะไรเขาเรียกอะไรนะแม่ เขาวงกต เขาวงกตมามาเจอ ไอ้ต้นไม้บ้านนะครับเพื่อนๆ นี่กำลังเดินขึ้นต้นไม้บ้านนะเนี่ย ไปไปไป โอ้ย เฮ้ยมีสุหานด้วย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพ่อก่อนให้พ่อไปก่อน โอ้ยระวังระวัง เฮ้ยโอ้ สะพานบ้านนะครับสะพานบ้าน เฮ้ยอันนี้มันแข็งลูกโอ้ไปเลยไปเลย อันนี้มันแข็งแรง เอาอันนี้มันอุโมงค์เฮ้ยมัน เขาวงกตสะพานไม้หรือเปล่าเนี่ย เอาเราจะหาทางออกได้ไหมไปไปไป ทางออกเราอยู่ไหนเนี่ย ไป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  เร็วเร็วเร็วลงไปเลย เฮ้ยเราต้องลงทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอถูกหรือเปล่า คนนำทางต้องนำทางให้ดีนะลูกนะ
คูเปอร์อะ
ไม่งั้นเรา เราอดตายอยู่ที่นี่ก็ได้นะลูกนะ ไหนหาทางออกแล้วเย้ใช่หรือเปล่า เอาขึ้นไปทำไมลูกพ่อก็เหนื่อยแล้ว
ทางตันนั่นน่ะ
มามามาลงมาลูก เอามันก็เป็นทางเหมือนกันนั่นแหละเราหาทางออกแล้วเราก็ต้องออกแล้วพ่อหิวข้าวแล้วเนี่ย เอามาเจอที่เดิมอีกแล้วเนี่ย ไปพี่กเตอร์ไปมาเนี่ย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  เราต้องหาทางออกให้ได้ไป ถ้าอ๋อพ่อเห็นทางออกแล้วมานี่มานี่มานี่ นี่ ทางออกเราอ่ะถ้าจะออกได้อ่ะเขาว่าต้องไต่เชือกก่อน นี่ต้องผ่านต้องผ่านด่านเชือกก่อนลูกไป ไปไปไป ต้องผ่านด่านนี้ก่อน ถึงเจอทางออกได้ไปน้องก็ไปลูก ไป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 เลย ไปเลยไป ไปแม่ไปไป โอ้ รอพ่อด้วยรอพ่อด้วย ไป โอ้สะพานเชือก เจอหรือยังทางออกเจอหรือยัง เย้เห็นไหมพ่อบอกแล้ว ต้องผ่านด่านเชือกก่อนเห็นไหม
ไป
เจอทางออกแล้วเฮ้ย
ขึ้นไหมอยากขึ้นเหรอเดี๋ยวรอก่อน
แล้วก็มาเจอชิงช้าสวรรค์แล้ว นี่ชิงช้าสวรรค์อ่ะมามา ขึ้นไปลูกไป เดี๋ยวให้น้องขึ้นก่อนนี่ เดี๋ยวน้องขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพี่ก็เต้ขึ้นกับพ่อนะ
สีม่วง มันเป็นชอบสีม่วง
นี่ไง
ไม่ไม่ไม่
มาแล้วน้องมาแล้วอย่าพึ่งนะลูก ไปลูกขึ้นไป เอ้า ไหนน้องน้องอยู่ไหนแล้ว